สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้เรายังคงอยู่กับ Leonardo นะครับ วันนี้จะเป็น EP ที่ สอง ของการอธิบายความสามารถของ Finetuned Model ใน Leonardo นะครับ ใน EP ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับความสามารถของ Finetuned Model ไปแล้วประมาณ สี่ Finetuned Model นะครับวันนี้ก็จะมีให้อีก สี่ Finetuned Model นะครับ เพื่อที่ เวลาคุณทราบความสามารถของ Finetuned Model แต่ละตัวแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะเลือกใช้งาน Finetuned Model ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะ generate รูปภาพของคุณออกมาได้ดีอย่างที่สุดนะครับ ลักษณะของการ generate เพื่อทำการทดสอบในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ค่า setup นะครับ ก็คือ prompt magic อ่าแล้วก็ในส่วนของ style เป็น Leonardo style ในส่วนของ negative prompt ไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้เป็นในลักษณะเดียวกับการทดสอบ Finetuned Model ใน EP ที่ หนึ่ง นะครับ ก็ใช้ค่า Setup ตามนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปดูกันต่อเลยครับว่า Finetuned Model ที่ผมได้เลือกนำมาเสนอในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราจะเริ่มกันที่ Absolute Reality เวอร์ชันที่หกอ่าโทษทีเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดหก นะครับ เขาบอกว่าตัวของ Absolute Reality เนี่ยสามารถสร้างงานศิลปะที่มีสไตล์ ภาพถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคล ภาพทิวทัศน์ ภาพวัตถุหรือภาพอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Absolute Reality นี้มีความสามารถในการทำภาพถ่ายนะอ่ะโอเค เราใช้ prompt แบบเดียวกับใช้ใน EP ที่ หนึ่ง เลยจะเป็นภาพเมืองในเวลากลางคืนที่มีแสงไฟระยิบระยับมีผู้คน เดินตามท้องถนนเรามาดูกันนะครับว่า Absolute Reality จะทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะเห็นว่า Absolute Reality ทำภาพ กลางคืนออกมาได้ดีนะครับ มีคนเดินบนท้องถนน แล้วก็ เป็นภาพที่อยู่ในเมือง ลักษณะของภาพถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม Dimension ของภาพนะครับ จะเป็นลักษณะของ สามต่อ สี่ ก็คือจะเป็นภาพแนวตั้งนั่นเอง มาดูกันต่อครับ ในกรณีที่เราลอง generate ภาพคนดูบ้าง เราอยากจะรู้ว่า Absolute Reality จะสามารถ generate ภาพออกมาได้เป็นยังไงนะครับ ก็เป็นอัตราส่วนเหมือนเดิมครับ สามต่อ สี่ แล้วก็ภาพคนใบหน้าฟันต่างๆ เครื่องประดับ ถือว่าโอเคนะครับ เส้นผมต่างๆ ถือว่าสวยงาม ใบหน้าก็มีความสวยงาม อันนี้เป็นใบหน้าแบบไทยๆนะ อาจจะดูเป็นญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นกับคนไทยก็ไม่ได้ทิ้งกันมาก อ่ะโอเค มาดูในกรณีที่ เรา generate ภาพบ้านดูนะครับ บ้านสไตล์ยุโรปสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้านเนี่ย คือถามว่ามี detail มีรายละเอียดต่างๆ ดีไหมดีครับ แต่ว่าเขาก็ยังขาดในส่วนของทางด้านขวาไปอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะใช้ภาพแนวนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยการปรับแต่ง prompt หรือว่า ใส่ในส่วนของ negative prompt เข้าไป นะครับ มาดูตัวต่อมาครับ Dream Shaper เวอร์ชันที่ เจ็ด นะครับ โมเดลนี้มีความโดดเด่น ที่สามารถ สร้างภาพที่มี สไตล์ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดภาพถ่ายหรือว่าภาพอื่นๆนะครับ อ่ะมาดูภาพเมืองในเวลากลางคืนกันบ้างตัว Dream Shaper เวอร์ชันที่ เจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ Dimension เดียวกันก็คือเป็น สามต่อสี่ เป็นภาพแนวตั้ง Dream Shaper ก็ยังคงทำออกมาได้ดีนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพเมืองในเวลากลางคืน มีผู้คนมีไฟอะไรพวกนี้ ทุกๆ Fine-tune Model ที่ได้นำเสนอไปเนี่ยต้องบอกว่าทำภาพแนวนี้ได้ได้เป็นอย่างดี สวยงามทุกๆ Finetuned Model เลยไม่มีตัวไหนทำภาพแนวนี้ไม่สวยเลยนะครับ มาดูกันต่อใน การ generate ภาพคน การ generate ภาพคนนั้นก็ทำออกมาได้ดีนะครับ Dream Shaper เวอร์ชันที่ เจ็ด นะครับ ใบหน้าคนถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ฟันไม่มีปัญหาโอเค เส้นผมสวยงามนะครับ ผิวพรรณ ใช้ได้เลยนะครับ ดวงตาขนตาอะไรแบบนี้ใช้ได้นะครับ แต่ก็จะมีส่วนที่ขาด เพราะฉะนั้นเราอาจจะแก้ปัญหาในส่วนนี้โดยการเติมคำว่า wide angle เข้าไปนะครับ เพื่อให้ ให้ภาพมันมีความกว้างมากขึ้นนะครับ ก็จะได้เห็นในส่วนของศีรษะ แล้วก็ไหล่ต่างๆ ได้ครบถ้วนได้มากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทดลองปรับเปลี่ยนในส่วนของ prompt ดู แล้วก็ negative prompt ก็อย่าลืมใส่เข้าไป เพราะว่าเวลาที่เรา generate ภาพคนเนี่ย การใส่ negative prompt จะช่วยแก้ปัญหาได้มากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เหตุเพราะว่า ต้องการทดลองทุก Finetuned Model ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันว่า เมื่อเราใช้ prompt แบบนั้นแล้ว ภาพที่ได้ออกมามีลักษณะแบบไหน สำหรับ Dream Shaper เวอร์ชันที่ เจ็ด นี้นะครับ generate ภาพบ้านก็มีdetail ที่ใช้ได้เลยมีต้นไม้ขนาดใหญ่อะไรแบบนี้ แต่ก็ยังคงขาดทางด้านขวาอยู่ อันนี้ดูว่าจะเต็มแต่ว่าบ้านก็ดูกุดๆไปก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ตัว Dream Shaper เองถ้าเป็นภาพเมืองภาพทิวทัศน์ นะครับ แล้วก็ภาพคนก็ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ต้องปรับแต่ง prompt เพิ่มเติม ต่อมาคือ เอส ดี เอ็กซ์ แอล ศูนย์จุดเก้า นะครับ ย่อมาจาก Stable Diffusion นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดแต่ว่าตัวนี้ก็ยังคงเป็น เบต้าอยู่นะครับ แต่ก็มีศักยภาพพอที่ เราจะเอามา generate รูปภาพได้เป็นอย่างดี เรามาดูกันต่อครับ ในกรณีที่เป็นภาพเมืองในเวลากลางคืน ตัว เอส ดี เอ็กซ์ แอล ศูนย์จุดเก้า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอย้อนดูก่อน ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม โอเค ใช่นะครับ เอส ดี เอ็กซ์ แอล ศูนย์จุดเก้า ตัวนี้สามารถ generate ภาพเมืองในเวลากลางคืนได้สวยงามเช่นเดียวกัน แล้วก็มีdetail ในส่วนของคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็โอเค สวยงาม แต่ว่า Dimension จะเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้เป็นเป็น Dimension ของ เอส ดี เอ็กซ์ แอล เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า มาดูครับว่าถ้า generate ภาพคนผิวพรรณใช้ได้ แต่ว่า เอส ดี เอ็กซ์ แอล อ่า generate ภาพคนดูแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของฟัน แล้วก็รายละเอียดนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ negative prompt เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณดูไปเรื่อยๆเนี่ยคุณเริ่มเข้าใจนะคะ แต่ถ้าหากว่ายิ่งยิ่งคุณดูตั้งแต่ อ่า อี พี ที่ หนึ่ง มาเนี่ยนะครับ คุณจะเริ่มเข้าใจเลย อ๋อ Fine-Tune Model ตัวนี้มีจุดเด่นจุดด้อยแบบนี้นะครับ ก็ลองไปเลือกใช้ดู ต่อมาครับ มาดูกันต่อว่าถ้าเอา เอส ดี เอ็กซ์ แอล มาทำภาพบ้านภาพวิวทิวทัศน์เป็นไง สวยงามเลยครับ บ้านครบ ครบถ้วนนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีสระว่ายน้ำมีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มี detail ภายในภาพค่อนข้างครบถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เอส ดี เอ็กซ์ แอล ก็จะเหมาะกับการทำภาพวิวทิวทัศน์แบบนี้นะครับ คุณก็จะได้คำตอบแล้วเนาะว่า เอส ดี เอ็กซ์ แอล เนี่ยเขาเหมาะกับภาพวิวทิวทัศน์นะ มาดูตัวสุดท้ายครับ สาม ดี Animation Style นะครับ ยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างภาพ สาม มิติ สามารถสร้างฉากที่ซับซ้อนด้วยสีสันที่สดใสนะครับ คุณจะ generate ภาพ สาม ดี เมื่อไหร่คุณก็นึกถึงตัวนี้ได้เลย เวลาเอามา generate ภาพในเวลากลางคืนเป็นยังไงครับ ก็เป็นเมืองที่สวยงามนะครับ ดูแล้วสะอาดสะอาด ดูแล้วเป็นภาพ สาม ดี ที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะ ก็ Dimension ก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับ สามต่อสี่ เนาะโอเค แล้ว generate ภาพคนเป็นยังไง generate ภาพคนก็เป็นการ์ตูนแน่นอนเลยนะครับ เพราะเพราะว่าเป็น สาม ดี Animation Style เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการที่จะ generate ภาพที่เป็น สาม ดี ภาพการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับ คุณก็จำเป็นเลยนะครับที่จะต้องเลือก Finetuned Model ตัวนี้นะครับ แล้วบ้านเป็นยังไงครับ บ้านก็ดูโอเคสมจริงสมจังเหมือนกันเป็น สาม ดี ที่ใช้ได้ แต่ว่าก็ยังขาดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าเราอาจจะต้องปรับแต่งในส่วนของ prompt negative prompt เพิ่มเติมนะครับ ถึงจะได้รูปภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Finetuned Model ที่นำเสนอกันในวันนี้ทั้ง สี่ ตัวนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ อย่าลืมทิ้งคำถามของคุณเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ